สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันแบบก็กันอีกแล้วนะคะน้องก็มาเจอกันนะคะในเวอร์ชันหน้าสดแบบนี้นะคะน้องก็แอบมีสิวบ้างแบบประปรายนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์ที่ก้อยเนี่ยเลือกที่จะใช้นะคะให้เป็นโฟมล้างหน้าเนาะพอใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยดีจริงก็เลยอยากจะมาพูดถึงนะคะแล้วก็มาบอกต่อกันด้วยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีขายในเซเว่นนั่นเองนะคะเนาะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็น ponds นั่นเองนะคะหลอดสีแดงนะคะเนาะถ้าเซเว่นเนี่ยอาจจะต้องเห็นน้องกันบ้างนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเนาะแต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวแต่อย่างใดนะคะทุกคนค่ะแต่เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของคำที่ว่าเฮ้ยผิวมันดูแบบใบขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ทำให้สีผิวเนี่ยมาดูแบบสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไม่หมองคล้ำได้ง่ายด้วยนั่นเองนะคะเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยนะคะเนาะก็ก็ใช้จะหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตโดนน้ำนิดนึงนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ก็คือแบบจะหมดแล้วถึงขั้นขนาดแบบต้องแบบรีดหลอดกันเลยทีเดียวนะคะเนาะนี่เนื้อผลิตภัณฑ์จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะมีความแบบเข้มข้นนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวก็ก็จะลูบหน้าก่อนนะคะเนาะลูบหน้าก่อนนะจ๊ะอืม นี่ลูบหน้าแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราจะมาขยี้กันนะเดี๋ยวจะก่อนขยี้เนี่ยจะให้ดูก่อนนะคะว่าสำหรับด้านในเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเขาจะมีแบบเม็ดแบบสีแดงๆอ่ะเออช่วยเรื่องของการแบบขัดนะคะแต่ไม่บาดผิวนะคะทุกคนค่ะเนาะเป็นเพียงเหมือนช่วยในเรื่องของการแบบผลัดเซลล์ผิวนะคะขจัดเซลล์ผิวที่มันแบบเสื่อมสภาพหรือว่าที่แบบตายแล้วออกนะคะเนาะก็เอาตัวนี้นะคะไปขยี้จนกว่าจะเกิดฟองนะจ๊ะนี่ขยี้เลย ตัวนี้เขาจะแบบว่าไม่ได้ฟองจ๋าขนาดนั้นนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะขยี้ให้ดูนี่ขยี้แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะก็ล้างหน้าเลยกลิ่นเนี่ยคือมีความแบบหอมนะทุกคนเออ ใช้แล้วชอบเลยนะคะน้องตรงที่ว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยทำให้ผิวหน้าของเรามันดูแบบใบขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบ ลดในเรื่องของความแบบหมองคล้ำลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะทุกคนค่ะนี่ หน้าสะอาดขึ้นด้วยนะคะแต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวนะทุกคน นี่ ล้างไปเลยนะจ๊ะ ล้างวนๆแบบนี้ไปนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะระหว่างที่เราล้างเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เนาะว่าเฮ้ยมันแบบมีเม็ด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 นะคะบริเวณผิวหน้าเหมือนอารมณ์กับสครับหน้าอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะเออแต่ล้างแล้วมันรู้สึกแบบสะอาดจริง นี่ อืมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ล้างหน้าออกเลยนะจ๊ะนี่ โอเค นี่ เดี๋ยวก็ขออนุญาตล้างหน้าเลยนะคะเนาะถอยห่างนิดนึงนะคะเดี๋ยวเปียกอ่ะโอเคมา การล้างเนี่ยคือแบบ ล้างออกได้ง่ายนะทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าเอียดนะเออคือดีนะก็ชอบตรงนี้แหละที่ว่าล้างแล้วหน้าไม่แห้งตึงไม่เอียดนะคะน้อง ซึ่งข้อดีก็คือแบบช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสีผิวลงไปได้แบบดีมากอะทุกคน ล้างออกก็คือแบบง่าย เนี่ยออกหมดแล้วนะคะ นี่ผิวหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ก็นั่งล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำนะทุกคนอาจจะแบบแสงที่อาจจะไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะว่าติดเป็นหลังคาใสนะคะด้านบนนะแสงก็เลยแบบออร่ามาจากด้านบน นะคะนี่หน้าสะอาดนะคะหมดจด มากๆเลยนะคะชอบมากนะคะตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันดูแบบลื่นๆเรียบๆขึ้นนะทุกคนเออนั่นแหละนะคะเนาะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อหากันได้นะคะนี่ขายที่เซเว่นนะคะด้วยราคาเพียงแค่หลอดละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ยังไงแล้วนะคะก็ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะซึ่งก็จะกลับมาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันต่อนะคะนั่นคือโฟมล้างหน้าของ ponds นั่นเองนะคะเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นอะไรที่ถูกแล้วก็ดีด้วยนั่นเองนะคะราคาเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะแต่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะลดการหมองคล้ำแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้วยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่สิบห้ากรัมนั่นเองนะคะถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ราคาแรงเนาะทุกคนเพราะแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะตัวก็เองเนี่ยชอบมากๆนะคะถึงเขาจะไม่ได้ช่วยในเรื่องสิวเนี่ยแต่ทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งไม่ตึงแล้วก็ไม่เอียดด้วยนั่นเองนะคะยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่เนาะใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบนะคะใช้จนแบบเกือบหมดหลอดแล้วนะคะดูได้จากสภาพหลอดนะมันมีความแบบเคลอะมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเรามากันแบบสั้นๆง่ายๆนะคะเป็นการแค่รีวิวบอกต่อเท่านั้นนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะจ๊ะชื่อเดียวกับ YouTube แล้วก็ IG เลยก็คือ Style ก็ Channel นั่นเองนะคะใครสะดวกติดตามช่องทางไหนก็อย่าลืมไปติดตามได้ที่ช่องทางนั้นนะคะส่วนใครอยากคอมเมนต์อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ช่องด้านล่างนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย